สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาก็เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะการที่เราเนี่ยอยู่ดีๆเข้าไปขอท่านเลยอย่างเงี้ยดูไม่งามค่ะเราจะต้องนำสิ่งดีๆของเราไปให้กับท่านก่อนเหมือนกันค่ะเทศกาลปีใหม่หรือเราไปเยี่ยมผู้ใหญ่นะคะเรามักจะมีของเล็กๆน้อยๆติดมือไปก็เช่นเดียวกันนี่แหละค่ะเราก็ต้องนำสิ่งดีๆไปให้กับท่านสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆก็คือบุญกุศลที่เราได้สร้างมานะคะนำส่งบุญกุศลที่เราได้สะสมมากรรมดีที่เราได้สะสมมาส่งให้กับท่านค่ะสิ่งนี้นะคะก็จะทำให้เรานะคะได้ส่งบุญให้กับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และยังเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจในการที่เราจะสร้างกรรมดีขึ้นมาเห็นไหมคะว่าตรงนี้ก็เป็นอุบายอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้สร้างกรรมดีนะคะวินวินเลยค่ะเราได้สร้างกรรมดีเราได้รับแน่นอนและเรายังได้นำกรรมดีนี้นะคะส่งให้กับผู้ที่เรานับถือและเคารพบูชาอีกด้วยค่ะและสุดท้ายนี้ก็ไม่ต้องกังวลค่ะหากว่าเราเป็นปุถุชนทั่วไปและกำลังทำให้ตัวเองเป็นกัลยาณชนนะคะปุถุชนที่เป็นผู้ปฏิบัติดีนะคะจนทำให้ละสังโยชน์ได้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะคะเมื่อเรามีสักกายทิฏฐิที่ถูกต้องแล้วมันจะถูกเปลี่ยนไปเองค่ะตามความคิดความเห็นที่ถูกต้องนะคะและในข้อที่สามนะคะศีลพัตตปรมาสท่านที่เป็นพระโสดาบันแล้วจะไม่นับถือนะคะสิ่งที่เป็นนอกเหนือศาสนานะคะจะนับถือพระรัตนตรัยนะคะเป็นอันดับหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามหากเรายังเป็นปุถุชนทั่วไปสิ่งหนึ่งที่เราต้องยกไว้บนเศียรเกล้าของเราก็คือพระพุทธเจ้าของเรานั่นเองค่ะพระรัตนตรัยนะคะเรายกอยู่บนเศียรเกล้าของเราที่จะชี้นำแนวทางเราสู่แสงสว่างส่วนเทพเทวดาเราก็จัดอยู่ในชั้นเหมือนที่เรานับถือนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะนับถือเทพเทวดานะคะให้เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตให้เหมือนญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือและเป็นกำลังใจให้เราสร้างกรรมดีต่อไปค่ะและหากวันนี้นะคะเราเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธเช่นเดียวกันเราค่ะมาบำเพ็ญศีลรักษาศีลนะคะสมาธิและสร้างปัญญาโดยการเรียนรู้ค่ะเพื่อพัฒนาความรู้ของเรานะคะสามารถทำให้ตัวเรานั้นได้ละสังโยชน์สามได้ก็คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาสสามารถทำตนเองนั้นให้เป็นพระโสดาบันได้ก็แปลว่าเราปิดนรกอบายภูมิเลยนะคะและการที่ฟ้ามาปฏิบัติธรรมรักษาศีลในหนึ่งอาทิตย์นี้จึงขอส่งบุญนี้ให้กับทุกท่านค่ะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเป็นผู้คิดดีกระทำดีที่สำคัญขอให้มีพละกำลังในการเรียนรู้ธรรมะขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขพบเจอแสงสว่างหนทางที่พ้นทุกข์มีแต่กัลยาณมิตรรอบกายและพบบัณฑิตที่ชี้แนวทางที่ดีให้กับทุกท่านจนชีวิตของทุกท่านเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะและหากว่าใครนะคะชื่นชอบรายการที่ฟ้าจัดทำขึ้นกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับฟ้าและกดแชร์ธรรมะให้กับบุคคลที่คุณรักการให้ธรรมเป็นธรรมทานอันยิ่งใหญ่ค่ะหรือมีข้อสงสัยใดๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกับฟ้าได้เลยค่ะและหากว่าสิ่งที่ฟ้าจัดทำขึ้นมีประโยชน์อย่างมากอย่าลืมค่ะกดบันทึกวิดีโอนี้ลงมือถือของคุณได้เลยค่ะและหลังจากนี้ไปรับฟังคติธรรมดีๆในเรื่องนี้กันเลยค่ะ ไม่มีสิ่งใดสามารถเนรมิตพรทั้งหลายที่เราร้องขอได้ นอกจากเราลงมือทำโดยสร้างเหตุที่นำพาความสำเร็จจนเกิดผลความสำเร็จดังปรารถนา หรือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเอง